เวลาที่เราจะซื้อเซรั่มดีๆ สักตัวหนึ่งตามร้านเครื่องสำอางอะไรแบบนี้เซรั่มคุณภาพสูงๆค่ะ ก็จะถูกจัดไว้อยู่ในตู้หรือบางทีก็จะถูกล็อกกุญแจเอาไว้ใช่ปะจะหยิบสินค้าทีเนี่ยก็ต้องเรียกพนักงานมาเปิดผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอะเราก็รู้ได้ทันทีเลยว่าต้องมีราคาสูงต้องแพงแน่ๆอะเพราะว่าเขามีการป้องกันเอาไว้ไม่ให้คนมาหยิบมาจับหรือว่ามาแกะดู ตรงนั้นนะมันก็จะเป็นการสร้างค่านิยมแล้วก็ความรู้สึกให้กับเราค่ะว่าเออของชิ้นเนี้ยมันต้องเป็นของที่แบบดีแน่นอนที่ถามเลยนะว่าเซรั่มที่ดีจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่แบรนด์ packaging หรือว่าราคาล่ะคะสำหรับเป้ทุกคนคือมันผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ ตั้งแต่ได้รู้ว่าต้นทางจริงๆของการผลิตเซรั่มเนี่ยนะไม่ได้มาจากโรงงานหรือว่า โอ อี เอ็ม นะคะ แต่ว่าเป็นแลบค่ะที่วิจัยเซรั่มนั้นๆ
นั่นก็คือแลบจะเป็นต้นทางในการผลิตเซรั่มและนำไปส่งให้กับโรงงานหรือ โอ อี เอ็ม จำหน่ายต่อไปอีกทีค่ะ นั่นหมายถึงราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นสองทางแล้วนะแล้วกว่าจะไปถึงเจ้าของแบรนด์ตัวแทนจำหน่ายทุกคนว่าเซรั่มเนี่ยจะถูกบวกราคาขึ้นไปถึงเท่าไหร่คะยิ่งถ้าเป็นเซรั่มดีๆคุณภาพสูงๆต้นทุนเนื้อเซรั่มก็ไม่ใช่ถูกๆ
แล้ว ยิ่ง สมมุติว่าเซรั่มคุณภาพสูงเนี่ยออกจากแลบมาค่ะราคาขวดละ หนึ่งพัน บาทนะส่งไปที่โรงงาน แล้วโรงงานเนี่ยก็ส่งต่อไปให้กับเจ้าของแบรนด์กลายเป็นขวดละ สองพัน บาท และเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ส่งไปให้กับตัวแทนจำหน่ายในราคา สามพัน บาท ร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะต้องมีกำไรค่ะติดราคาขายขวดละ สี่พันแปดร้อย บาท และนั่นแหละเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราเรียกพนักงานเนี่ยให้มาเปิดตู้กระจกที่มีเซรั่มแพ็กเกจสวยๆวางอยู่ในตู้นะคะ เราก็ต้องจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เนี่ย สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าทุกคนรู้มาอย่างที่เป้เพิ่งเล่าไปใช่ไหมทุกคนก็จะไม่กล้าซื้อเลย เพราะว่าเห็นแล้วว่าเซรั่มที่ออกมาจากแลบมันราคาแค่ หนึ่งพัน บาทอะคือเป้กำลังจะแนะนำว่าเซรั่มจากแลบขวดนี้ค่ะ Celadon Hyaluron Gold Booster Serum นะคะ หรือว่าเซรั่มไฮยาลูรอนทองคำคือคุณภาพสูง เทียบเท่ากับเซรั่มเคาน์เตอร์แบรนด์ดังระดับโลกเลยค่ะ ที่เหมาะกับผิวหน้าคนไทยมากที่สุด และทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาแลบ
ทุกคนโชคดีมากเลยนะที่ได้เห็นคลิปโฆษณานี้เพราะว่าเราจะสามารถซื้อเซรั่มที่ดีระดับโลกในราคาแค่ร้านสะดวกซื้อเป้นี่แหละรับประกันเลยว่านี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริงค่ะ